สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่กับช่องนะครับครูตั้มนครินทร์นะครับมื้อนี้สิพาพี่น้องนะครับไป ใส่เบ็ดปลาไหลนะครับมื้อนี้มากับลุงครับอ่าลุงตายนะครับเนาะลุงตายนะครับจากเราเสือโกกนะครับมื้อนี้สายดงมาเองครับมื้อนี้
อืม
สายดงนะครับมื้อนี้
อาจจะหมานก็เป็นได้
อ่า อ่าแนมกล่องนะครับแนมกล่องเนี่ยอ่าเขาจะได้เห็นหน้าเรารอครับ เดี๋ยวพบพ้อกันนะครับพี่น้องนะครับ ว่าเฮาสิได้แจ็คโตขึ้นนี้นะครับ ผลงาน นะครับเนาะ
รู้เรื่อง
รู้เรื่องกันแท้แน่นอนครับมื้อนี้
เย็นตลาดรู้เรื่องเลย
อ่า บ่แม่นเอียนตลาด
แม่นบอก
<laughs> เอียนหาเอียนหาเออ
เอาเย็นหาเนาะ
โอเคครับ
โอเคจ้ะ
เดี๋ยวพบ พ้อกันครับ พี่น้อง ไปครับพี่น้อง อ่าออกไปหา ปลานะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางครับพี่น้องครับ
ลงทงลงทงลงทง
ลงทงครับพี่น้องลงทง เรื่องไปแล้วสิได้หน่อยได้หลายพี่น้องเบิ่งเอาครับ ตามกลางบรรยากาศ นะครับ
ตรงไห้ตรงหน้าเนาะ
ตรงให้ตรงหน้า
ศึกษามาแล้วจาก YouTube เพื่อนนี่แหละ
ฝากพี่น้องติดตามเป็นกำลังแห่งเออกำลังแห่งใจให้นะครับช่องน้อยๆในเด้อพี่น้องเด้อนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe นะครับ
เนี่ย ยันพันไหนคือสิซับตะไคร้เหรอ
เอาก็ subscribe ครับ subscribe
โอ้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  คนละอันเนาะ
อ่าอันนี้ครับพี่น้อง ใส่ไปเลยเสียวใส่ไปเลย อ่า เดินทางไปแล้วนะครับตอนนี้ ถ้าพี่น้องไปหาอยู่หากินครับตามภาษา ชีวิตวิถีชีวิตนะครับคนอีสานบ้านเฮานะครับเนาะ อ่า ถือว่า
ปลาไหลปลาไหลนี่เป็นสัตว์สงวนบ่อาจารย์
ปลาไหลนี่น่าจะบ่แม่นสัตว์สงวนครับ
แม่นบ่
เห็นครับ ปลาไหลนี่สิเป็นพวกสัตว์ตระกูล พวกปลาหลด ปลา สามารถกินได้ครับ อ่า เดินทางกันครับผมตอนนี้ รอลุ้นกันนะครับเนาะสลับ นะครับหูเอียน ว่าเฮาสิพ้อแมนของแท้บ่
แม่นเนี่ยครับ
นะครับถ้าลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับในช่อง ครูตั้มนครินทร์นะครับ
เนี่ยครับลักษณะหูเอียน
โอ้ โอ้ครับพี่น้องเบิ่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 งครับพี่น้องลักษณะหูเอียนครับ
แปลนถ้าถ้าถ้ามันเป็นหูหูหน่อยพยายามอย่าไปโจกมันนี่เดี๋ยวมันจะเป็นห้อยเป็นแปลน
มันจะ อืม นี่ครับมันจะเป็นห้อยเป็นแปลนมันสีลื่นนะครับพี่น้อง
แต่ว่าถ้ามันหน่อยประมาณนิ้วก้อยประมาณนิ้วโป้นี่
อืมพวกนี้มีสีรุ่นครับ
พยายามอย่าไปโจกมัน
เบิ่งลักษณะแล้วเพราะว่า เบิ่งลักษณะคือจังเป็นสีใหม่ๆอยู่พี่น้อง
ไม่ครับตัวนี้ยังอยู่ครับ เนี่ยตัวนี้หาซิบหาซิบตัวใหญ่แต่ว่า ถ้าอยู่ก็ใหญ่เลย
คาดว่าอยู่ในนี้น่าจะมีอยู่ประมาณจักตัว
ที่เห็นเห็นนี่มีสามตัวนะครับ คนละหูเลยไปคนละทาง
อืม
แต่ว่า มันก็สิงับลงมาครับ เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว ยังอุดมสมบูรณ์ ยังมีอยู่เนาะ อ่ะปล่อยมันไปเราบ่กิน
ตัวนี้มีสิทธิ์ลุ้นบ่
นี่
มีลุ้นครับลงหาน้ำครับพี่น้อง
เบ็ดนี้ ได้รับการอนุเคราะห์จาก อาจารย์ทิวเบ็ดหมาน เพิ่นมอบสายมาให้ เพราะว่า
อันนี้คือสายยังครับพี่น้อง อันนี้คือสายยังครับ
สายยังเนาะคือบ่
ตัวนี้คือสาย P
อ๋อสายเหรอ
สาย พี อี ป่ะ
สายเป็นสายพี่อีครับของหลาน
อ๋อสาย พี อี
ครับที่ว่า
นี่ครับ
ขอกับบ่แม่นนะลาก
<laughs> สาย พี อี นี่เป็นสายที่แข็งแรง
จะเหนียวแน่นะ
เหนียวแน่นะครับ
มันก็ เมื่อกี้เขาใส่แล้ว ใส่ไว้เขาบริยามมันเห็นนะถ้ามันกลืนมันก็จะอยู่นะ
นี่คือ สิ้นหมูครับหรือว่าง่ายก็คือ เนื้อหมู
เนื้อหมูครับใส่ปกติผมเคยใส่ร่องเนื้อหมูอย่างเดียวมันก็กินได้ แต่ว่ามันอาจจะบ่เรียกร้องความสนใจมันมากินไว้นะเพราะว่ามันบ่ข้าว
อืม
ถ้ามีไข่นะมันก็ จะเร็วขึ้นนะมันกินข้าวขึ้น
นี่ครับคือบรรยากาศสดๆครับ ในการ หาอยู่หากินครับตามภาษา คนอีสานบ้านเฮา สายดงครับเป็นสายดงเท่านั้น
ไปว่าอาจารย์ต่ำเขาเมืองบ่เขาเด้อครับ เขาแต่ย่ำล่ำ ลงทงอย่างเดียว
ครับพี่พี่น้องสิได้ฮู้จักความ อ่า เขาเอิ้นว่าบรรยากาศการเป็นอยู่นะครับ
ผู้ลางคนเพิ่นก็อยากฮู้เนาะว่าเอออาจารย์ต่ำเพิ่นอยู่จังไดอันนี้จังไดเนาะ ก็เลย เห็นแต่เพิ่นถามยามไปล่ำนะเออเพิ่นอยู่จังไดกินจังไดเนาะ เพิ่นคือสิติดรู้อยู่สบายบ่แม่นดอกครับ บ่มักเพิ่นนี่ ลงทงอย่างเดียว
ผมเป็นคนที่ว่า ได้ทุกรูปแบบครับ กันว่าเชิงติดหรูกับบ่เชิงติดหรูครับ บางเทื่อมีรถกระบะก็บ่ค่อยขี่ปานใดเด้พี่น้อง
ย่างก็มี
บ่มันเปลืองน้ำมันครับ <laughs> บ่แม่นบอกถึงว่า มีรถใหญ่ก็บ่ค่อยอยากขี่ปานใดขี่รถมอเตอร์ไซค์ ไปเฮ็ดงานคือกันพี่น้องบ่ค่อยได้ บ่ค่อยได้ขี่รถใหญ่ครับ บอกถึงว่าความเป็นอยู่ก็พออยู่พอกินอยู่แต่ว่าก็บ่ได้เป็นคนที่ติดหรู ได้ทุกรูปแบบลุยก็คือลุยครับ
ฝากซับตะไคร้ให้เพื่อนเด้อ
ซับสไครครับ
เอาแมนบ่
ถ้าซับตะไคร้นี่คือมือแรงครับนี่รอรุ่นได้นี่
ครับ ลูกสามหลานอีกแปดเนาะเพิ่นเลี้ยงไว้อยู่นี่ ความอนุเคราะห์จากเพิ่นละครับ ลูกสาวผมก็อยู่น้ำเพิ่น อนาคตอาจจะ นำดากอุ้งไปแล้ว หวังว่านะ
<laughs> อ่าลูกสาวกับว่าแม่นเป็น เอฟ ซี อุ๋งอิงอยู่บ่
เอฟ ซี ครับเบิ้งคู่มือ
เอฟ ซี อุ๋งอิงอีกวะนี่โอ
เอฟ ซี ผิวยิงได้ถ่ายรูปมือนั่นก็เปิดโทรทัศน์คู่มือบาน
้ อ้าว หัน หันหันหน้ามาเนี่ยหันหน้ามาเนี่ย ยังไงก็ เอฟ ซี ลูกสาวนี่คือเป็น เอฟ ซี อุ๋งอิง
เอฟซี ครับ เอฟ ซี
อ๋อ
มือเพิ่นมางานศพเนาะ
ครับ
มือใหญ่เพิ่นมางานศพไปถ่ายรูปนำว่าซั่นนอนบ่หลับลูกสาวหน่อย
อืม
ใช่อยู่เปิดแต่โทรทัศน์อาจารย์เพิ่นบาดนี้ เบิ่งแต่ผีองหญิงเบิดมือบาดนี้
เอาครับพี่น้องเดี๋ยวจะค่อย เดี๋ยวจะค่อยพบพ้อกันอีกครับ
โอเคครับเอาสามหูนี่เนาะ
ครับ
มาลุ้นกันสามหูนี่
มาลุ้นสามหูเลยพี่น้อง ว่าเฮาสีมานบ่ โอเคครับ